สำหรับภาพที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับเป็นการแห่ผ้ากฐินรอบอุโบสถหลังใหม่ซึ่งกำลังดำเนินการสร้าง ของวัดท่ากระดานตำบลบางละมุงอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี วันนี้ก็มีพุทธศาสนิกชนมากันเป็นจำนวนมาก สุโขปุญญสะอุจโยการสั่งสมซึ่งบุญนำสุขมาให้นะกฐินคือการทานอันยิ่งใหญ่สามัคคีร่วมใจใฝ่กุศล วัดได้รับบ้านได้ร่วมรวมใจคนบุญเลิศล้นแรงศรัทธาพาร่มเย็นนะครับนะเชิญทอดกฐินสามัคคีนะครับโอกาสดีก่อสร้างทางสวรรค์ปิดประตูอบายได้ครบครันนะเปิดสวรรค์ปิดนรกไม่ตกไป กฐินนั้นก็คือการทานอันใหญ่ยิ่งเป็นบุญจริงจำแจ้งแห่งกุศล บุญถวายผ้ากฐินมีมากล้นบุญจึงดลให้ร่ำรวยด้วยเงินทอง นะก็ขอให้ทุกท่านที่มาทำบุญกฐินในวันนี้ก็ขอให้โชคดีโชคดีถูกหวยลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งทุกคนนะครับ